พระเลยเหลือ ใครพระเลย
ไป มาเดินที่ร่มก็ได้นะจ๊ะ นี่ต้นอะไรเนี่ย
น้องบอกแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามากับช่องสายใต้888เรามาเที่ยวที่ วัดพระธาตุไชยา อยู่อำเภอไชยานะครับอยู่ทางเข้าไชยาเลย จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีคนบางคนไม่อยากเข้ากล้องช่าง อยู่ข้างหลัง เดินตามดีๆนะอยู่ในวัดผีหลอกนะ
พระแล้วไม่หลอก อันนี้ประวัติ
โอ้ เป็นโบราณสถาน
ผีหลอก
บางวันผีแต่เป็นสัตว์ไม่ใช่
เรามาหลังองค์พระ
เขาเอาหินจอดใช่ไหม
เอา
อะไรมีหิน
อ่านดู
แวะผ่านไปผ่านมาแวะมาไหว้สักการะได้นะ ที่เห็นเป็นพระธาตุทอง ที่ลานจอดรถเขาบอกมา พระองค์ใหญ่ไม่ใช่พระตัวใหญ่
เดี๋ยวให้พี่นายมาอ่าน
อ่านเดียว
อ่านหน่อยดิพี่นาย
เอามีเซเว่นด้วย
อ๋อเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะ ชนิดราชวรวิหาร
ไม่แต่ว่า
สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตำบลเวียง
พี่นายอ่านให้ฟังหน่อยสิ
จากเดิมอ่ะจากการเดินมาเยี่ยม
อ่ะตรงนี้พอ
จากการเดินทางมาเยี่ยมพระ มาเยี่ยมชนพระบรมธาตุ
ไชยา
ธาตุไชยา ซึ่งเป็น โบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนักท่องเที่ยวยังสามารถเยี่ยมชม สถานีอีกแห่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาในอำเภอไชยาคือ ชุมชน ซึ่ง เป็นชุมชน ชื่อเสียง เรื่องของผ้าไหม พรมเวียงว่าเป็นผ้าไหมที่
แม่น้องอย่าไปกวนนะ
มีลวดลายสวยงาม
คืออะไร
คุณภาพดี ทั้งยังเป็นสินค้า พื้นเมืองขึ้นของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ของชาวภูเมียงนั่นก็คือ ลายราชวัตร ลายดอกพิกุล และลายยกเบ็ดเป็นต้น
เราไปชมกันเจ้านายทำมือไปชวนชวนเร็ว
น้องอยากไปดูอันคนชมอ่ะ
ชวนไป
นี่อะไรพ่อ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ
ใช่บ่อน้ำสมัยโบราณเนี่ย
หนูเห็นในที่พานตลอดเลย มันเขาจะเอาถังจุ่ม
จ้ะ
เขาจะเอา ถังนั้นผูกกับเชือก
จริงเหรอ
แล้วก็ไอ้นั่นอ่ะ แล้วก็หมุนหมุน
อันนี้ของน้อง
ที่มีแฮมเบอร์
อืม
ถือไว้เอาของพี่นาย ถือให้พ่อหน่อย ของพ่อ ของน้องเอาไหม ได้
ไป ร้อนตายแน่ ข้างใน ให้ถอดรองเท้าด้วยเห็นไหม ทางเข้า
เกิดจากที่
เอามาดอกไม้มาให้พ่อถือก่อน เอามา เอาถอดรองเท้าวางให้เป็นระเบียบครับ
แม่ใส่รองเท้า ของน้องถอดรองเท้าอ่ะ
อย่าเหยียบไงพ่อสอนแล้วเจ้านาย
ระวังตะปูสิห้าม
โอ้ เย็นสบาย นี่ไงข้างขวานี่
ลองถ่าย
แม่มีน้ำให้เล่นด้วย
<laughs>
เขาไม่เล่นเลย
มีน้ำด้วยอ่ะ
รอ
มีน้ำเล่นด้วยอ่ะ
น้องดูน้อง
เดี๋ยวน้องลืม
เอาน้อง
เดี๋ยวเรามาไหว้กันต่อ
แม่ของน้อง
ระวังระวัง
เดี๋ยวน้องจะถูกเอง อันเนี้ย ถือว่า
เห็นไหม
ว่างเอาตูดวางเห็นไหมอันไหนว่าง
อยากมีนะไป
อันไหนว่าง
เจ้านายรวบ
ได้ไหม
เรารวบรถรับ
เดี๋ยวหลบให้พี่เขาไปก่อนลูก เอาน้องมานั่งตรงนี้กับแม่ โอ้ย หืม อะไร ไหน
ดอกไม้
ไหนขอละครัง
วาง
ถือดอกไม้ลูก
ใช่
พ่อบังพ่อหน่อย
จะถ่ายพ่อทำไม
อ่ะเสียงที่น้องได้ยินเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวพ่อตีให้ดูนะ เอาน้องเอา ตีสิเอาพี่นายตี3 ครั้ง ตีเบาๆเบาเกิน ให้น้องด้วย
มันเหมือนเสียงที่รถไฟ
ใช่ใช่เร็วๆให้น้องตีเร็วๆ มาสิ
ไม่งั้นไม่ได้บุญนะ
มาเร็ว
ไม่เป็นไรตีฝั่งน้องก็ได้
มา เก็บ
จับนายไปยืนตรงนั้นน่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ น้องตีกี่ครั้งอะพ่อ
3 ครั้ง อืม บรรยากาศ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่มีแต่เด็กเล็ก
<laughs> เด็กอะไรกลัวระฆัง
นี่นะย่าเดี๋ยวให้หล่น
เด็กอะไรกลัวระฆัง
หนูไปยืนตรงนั้นกับน้องไปเร็วนี่หนูยืนคนเดียวก็ได้แม่อยากถ่ายรูปหนูเร็ว หนึ่งสอง
อ่ะ เมื่อกี้เราทำอะไรนะ ยกช้างด้วยแต่ละนิ้วใช่ไหม สรุปแล้วเรายกด้วยนิ้วอะไรได้ นิ้วอะไรได้บ้าง
กลาง
แล้วนิ้วนางได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร
ต้องเอาอันนี้แบบนี้มาทำ
ด้วย
ฮะยกไม่ขึ้นใช่ปะ
นิ้วนางกระดูกมันอ่อน
ต้องทำแบบนี้
โอ้ยน้องระวังโดนเท้า
แต่ถ้าเราใช้ทั้งหมดเลยมันก็ยกได้
ใช่ อ่ะ นิ้วไหนสำคัญกว่า นิ้วอะไรมีแรงเยอะกว่า
นิ้วชี้ไง
เออ โอเค ไปจะได้รู้ โอเค วันนี้เราจบคลิป ที่วัดพระธาตุไชยาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวใครว่างก็มาสักการะได้นะครับ
เมื่อกี้น้องวิ่งไปเลย
อยู่ที่อำเภอไชยาตำบล อะไรนะ ตำบลเรียง
ตำบล พรมเรียง
ภูมิเรียง โอเค
โอเคเดี๋
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ยวลิงก์จังหวัดอยู่ที่
จบ
ใต้ลิงก์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย